สวัสดีครับพี่พี่มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับมาแกะกล่องพัสดุนะครับพระเครื่องที่ส่งมาจากพี่พี่ทางบ้านเช่นเคยนะครับมีบริการของ JNT 1กล่องนะครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทย1กล่องเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับมาเรียบร้อยครับพี่พี่จากพัสดุ2กล่องนะครับจาก JNT นะครับ1กล่องแล้วก็ไปรษณีย์ไทย1กล่องนะครับพัสดุที่ได้มาทั้งหมดก็ทิน วางเรียงอยู่น้านหน้านะครับกล่องแรกมี12องค์นะครับกล่องที่2มีแค่2องค์นะครับแต่ว่าทุกองเนี่ยฮะเด็ดๆทั้งนั้นครับอ่ะเอากล่องที่2ก่อนเลยนะองค์นี้จี๊ดจั๊ดนะครับนะจี๊ดจั๊ดมะพร้าวแก้วครับถือเป็นที่สุดนะครับถือเป็นที่สุดของพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะครับนะวัดไล่แต่งทองนะนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นปลดนี้ครับพญาเต่าเรือนรุ่นปลดนี้ครับ เนื้อทองแดงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับเนื้อทองแดงผิวหิ้งๆเลยครับนะผิวเก็บดีมากครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยครับตอกโค้ดคมๆลึกๆครับรุ่นโปรดนี่ครับนะเนื้อทองแดงผิวหิ้งครับนะหลวงปู่หลิวจะสร้างขึ้นในปีพศ2535ครับช่วงปลายเดือนธันวานะครับ2535ครับฟังไม่ผิดครับนะช่วงปลายเดือนธันวานะครับ พอหลังจากนั้นนะครับท่านก็เปิดให้ชาวบูชาใช่ไหมส่วนใหญ่คนไปนะฮะสการะบูชาและก็ไปกราบนะบทำบุญนะครับทำบุญแล้วก็ เช่าบูชากันส่วนใหญ่ในปี36ครับ2536คนก็เรียกกันติดปากว่าพยาเต่าเรือนรุ่นปดหนี่รุ่นแรกปี36ครับแต่จริงๆไม่ได้สร้างปี36นะครับจริงๆแล้วสร้างปีพศ2 5 3 5รครับรุ่นปดหนี่ถือว่าเป็นที่สุดครับองค์นี้นะฮะมีเนี่ยมีตัวเอฟจิกไปที่ร่องหางด้านหลังนะครับชัดเจนครับผิวดำเดิมครับ นะสวยสมบูรณ์มากครับนะองค์ที่ได้มาล่าสุดนะครับปล่อยคลิปไปเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะอันนั้นไม่ทันได้เลี่ยมครับนะไม่ทันได้เลี่ยมพอองค์นี้มาแค่นั้นแหละหูนะครับคนขอแบ่งแบบไม่เลี่ยมไปก่อนแล้วก็เลยต้องนะครับไม่ทันได้เลี่ยมให้ดูครับองค์นี้มาใหม่ครับพร้อมเลี่ยมทองครับดูจมูกครับหนาสุดๆครับจมูกดูครับผิวดเดิมครับ น้วิ้วครบครบนะครับต่อโคตดคมคมลึกๆรุ่นปลดนี้ปี36ครับนพญาเต่าเรือนนะครับพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของหลวงปู่หลิวนะครับนะฮะรุ่นปลดนี้ปี35ครับเขาจะเรียกว่ารุ่นปลดนี้ปี36นะส่วนใหญ่ลงหนังสือไว้แยกว่าอย่างนั้นครับแต่จริงๆแล้วสร้างปี35นะอีกองครับนะฮะ องน,นี้สร้างนะครับสร้างฉลองอายุครบนะครับแปดปีของหลวงปู่หลิวหรือที่เรียกกันในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่หลิวหรือที่เรียกกันทั่วไปเลยนะสากลเลยเรียกว่าพญาเต่าเรือรุ่นรวยเลยรว,วยเนื้อทองคําครับ <c oughs> ไม่ใช่ครับอง์นี้นะครับโอ้อลามมากดูจมูกครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับอย่างนี้เขาเรียกนิ้วครบสวยนะครับนะต่อโค้ดสโค้ดครับ นะฮะเป็นเนื้อสตังจากพี่จ๋าเป็นเนื้อสตังครับดูครับอลามสวยมากนะห่วงเดิมก็อยู่ครับนะพญาเต่าเรือนเนื้อสตังครับนี่ครับรุ่นรวยรวยรวยครับนะสร้างแจกกรรมการครับเนื้อสตังนะครับในปีพศ2 5 3 6ครับนะสวยสมบูรณ์ครับพี่จ๋าสวยสมบูรณ์ครับกิบกิบเลยจ้ะนะฮะกิบกิบเลยครับ ะะผมปล่อยไปสูงสุดแบบไม่ได้เลี่ยมทองนะครับ3 2 0 0 0ถึง34,000ครับเนื้อสตัง,นะงค์นะองนี้คิดจ์ดมากครับนะนานๆทีจะเจอสักองค์ครับอ่าต่อไปนะครับอีกหนึ่งหอก็คือรุ่นนี้เลยครับรุ่นพิเศษเมตตามหาลาบนะครับปี2540และรุ่นเสาห้าที่การบดีเมตตามหาลาบปี2540ครับ แล้วก็จัดสร้างพร้อมกันกันกบรุ่นปลดนี่นะครับปี25 4 0ครับเป็น3รุ่นที่ปลุกเสกในในพิธีเดียวกันปีเดียวกันนะครับนะชื่อนำหน้าในโปสเตอร์การ์ดของ3รุ่นนี้นะครับหลวงปู่หลิวจะใช้คำว่าพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภแล้วก็พญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีรุ่น ปทนีปี40และก็พญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีรุ่นเสาห้าที่การบดีเมตตามหาลาภปี40ครับนี่แหละครับในโปสเตอร์การ์ดรุ่นนี้ที่หลวงปู่หลิวลงไว้ครับเพราะท่านเน้นหลักเลยครับนะบูชารุ่นนี้ครับนะครับ รุ่นเสารุ่นนี้คือรุ่นเสาห้านะครับนี่ครับเสาห้าอธิการบดีเมตตามหาลาบนะได้แ้่ความเมตตามหานิยมนิยมโชคโชคลาบนะครับค้าขายดีเป็นเลิศครับนะสวยๆครับนะครับลงยาสวยๆเลยครับกะไหลทองลงยานะครับสีแดงสีขาวสีน้ำเงินครับ หลวงปู่หลิวสร้างปี2540ครับนี่ครับต่อโคด2โคดนะครับเหนือหัวเข่าซ้ายและเหนือหัวเข่าขวาครับนี่ครับกระไหลทองงามๆครับรุ่นนี้สวยๆแบบนี้ผมปล่อยไป4,000ถึง5,500ครับใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งนะครับทุกองครับองละ3,500บาทเท่านั้นครับรีบทักครับทักก่อนได้ให้เลือกก่อนนะจ๊ะนะฮะองละ3,500บาทครับนี่ครับกริบๆเลยครับกริบๆเลยครับ นะฮะสวยๆเดิมๆครับนะครับกิฟต์เลยครับนะฮะองนี้องนี้รุ่นพิเศษครับองนี้รุ่นพิเศษจะต่อโค้ดไอไม่ใช่องนี้รุ่นเดียวกันครับรุ่นรุ่นเสาห้าครับเสาห้านะครับอธิการบดีเมตตามหาลาภปี2540ริบครับกิครับกิฟทุกองครับสวยสมบูรณ์ทุกองครับกระไหลทองเดิมๆเต็มๆครับนี่ครับ สวยมากนะครับพี่ๆจ๋ารีบทักรีบถายนะจ๊ะนะครับดูครับสวยมากครับนะนะพระเครื่องทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอนะครับองค์นี้รุ่นพิเศษครับรุ่นพิเศษครับนี่ครับต่อโคตรคมๆลึกๆด้านบนครับรุ่นพิเศษเมตตามหาราภปี2540ครับ สวยๆครับนะสวยๆครับผมปล่อยสูงสุด4 0 0 0ถึง5,000ครับ5 0ก็เคยปล่อยนะครับที่มีกล่องก็ฮะ5 5 0 5ก็เคยปล่อยแต่ใครพบเจอคลิปนี้แบ่งเลยครับอง์ละ3,500บาทเท่านั้นครับรีบทักทายนะจ๊ะนะครับสวยๆครับนะฮะนะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับรุ่นนี้ได้รับความนิยมมากครับฮือฮามบฮือฮามากครับ มีการประมูลกันไปสูงสุดนะครับ6,700บาทครับ 6, helmet, 6, 700, 6, 500, 6 helmet, 7 0 0น5 0 0นะครับ6,3 0 0ครับ7 0 0 0ก็มีครับนะครสวยมากครับพี่พนะฮะใครพบเจอคลิปนี้นะครับรีบทักทายนะครับนะเปิดให้เช่าบูชาพร้อมกับรับประกันพระแท้ให้พี่พี่ตลอดชีพเสมอครับ0924191588ครับโบสโอฮาน่าพระเครื่องครับอย่าลืมกดติดตามนะครับใต้ช่อง y o u t u b e นะครับ พี่ๆเลื่อนช่องที่ดูผมไปนะครับพญาเาตาหลวงปู่หลิวเปิดให้เช่าเลื่อนขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับดูนะจะมีควาว่าติดตามสีแดงๆพี่ๆจิ้มไปเลยครับ1นทีนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดไว้นะพี่ๆจะไม่พลาดคลิปพลาดเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวที่ผมเปิดให้จะไลฟ์ให้ชมทุกทุกทุกวันนะครับนะครับวันนี้ผมโบสโอฮาน่าพลาเครื่องนะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับนะฮะสวัสดีครับ